สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาเจอกับครูมดอีกแล้วนะคะกับรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนนะคะก็คือเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามนะคะ
ค่ะ โดยใช้กำลังสองสมบูรณ์นะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ค่ะครูมดนะคะขอกลับไปนะคะทวนสูตรผลต่างกำลังสองนะคะอีกครั้งหนึ่งนะก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนั่นเองนะคะอ่านะคะซึ่งสูตรนี้นะคะเราเคยเรียนมาแล้วเนาะซึ่งหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังหนึ่งวงเล็บนะคะแล้วก็คูณกับหน้าบวกหลังอีกหนึ่งวงเล็บเนาะต่อไปนะคะก็คือสูตรกำลังสองสมบูรณ์นะคะอ่าสูตรนี้นะคะอาทิตย์ที่แล้วเราก็เรียนไปแล้วเหมือนกันนะคะหน้ายกกำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังยกกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองเนาะนะคะหรืออีกสูตรหนึ่งนะนักเรียนดูดีๆนะอันนี้ถ้าเกิดว่าเครื่องหมายบวกเป็นกับบวกนะคะตรงนี้ก็จะเป็นบวกเนาะแต่ถ้าอีกสูตรหนึ่งนะคะหน้ายกกำลังสองนะคะลบสองหน้าหลังบวกหลังยกกำลังสองนะคะจะเท่ากับหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองเนาะอันนี้นักเรียนดูเครื่องหมายด้วยนะถ้าเกิดเป็นลบตรงนี้ก็จะเป็นลบด้วยเหมือนกันนะคะค่ะจากสูตรเหล่านี้นะคะเราก็จะนำความรู้นะคะจากสูตรเหล่านี้ไปใช้ในการแยกตัวประกอบกันเนาะมาดูกันที่ข้อที่หนึ่งนะคะ x ยกกำลังสองบวก แปด เอ็กซ์ บวก สิบสี่ นั่นเองเนาะค่ะในข้อนี้นะคะเราก็จะทำอะไรคะให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองนะคะนักเรียนนะคะสิ่งสำคัญของกำลังสองสมบูรณ์ก็คือการทำพจน์กลางนั่นเองเนาะซึ่งพจน์กลางของเราในข้อนี้ก็คืออะไรคะ แปด เอ็กซ์ นะคะค่ะซึ่ง แปด เอ็กซ์ นะคะก็คือสองคูณกับอะไรเอ่ยถึงจะได้เท่ากับ แปด เอ็กซ์ นั่นเองเนาะคราวนี้นะคะมันก็จะได้เท่ากับ x ยกกำลังสองบวกสองคูณสี่แล้วก็คูณ x ถูกไหมก็คือสองหน้าหลังนั่นเองนะคะค่ะซึ่งจะบวกด้วยจำนวนใดนั้นนะคะนักเรียนลองท่องตามสูตรใหม่เนาะหน้ายกกำลังสองบวกสองหน้าหลังแล้วก็บวกอะไรคะหลังยกกำลังสองซึ่งหลังของเราคืออะไรเอ่ยอ่าหลังของเราก็คือสี่นั่นเองนะคะก็คือสี่ยกกำลังสองนะคะนักเรียนดูดีๆนะสองหน้าหลังนะคะสี่ก็คือหลังนั่นเองนะคะก็จะกลายเป็นบวกหลังยกกำลังสองก็คือบวกสี่ยกกำลังสองค่ะอ่านักเรียนใส่วงเล็บไว้แบบนี้นะคะอ่านักเรียนดูนะคะจากโจทย์ของเราเนาะอ่าบวกสี่ยกกำลังสองนะคะไม่มีเนาะในนู้นนะคะสี่ยกกำลังสองนะคะเราก็ต้องลบออกนะคะลบออกนะคะแล้วก็อ่าบวกสิบสี่เข้าไปเนื่องจากว่าจากโจทย์ก็คือจะมีบวกสิบสี่แต่ที่เราทำไปเมื่อกี้ไม่ได้มีบวกสิบสี่นะคะเราก็เลยต้องบวกสิบสี่เพิ่มเข้าไปนะคะแล้วก็ลบสี่ยกกำลังสองออกไปด้วยเช่นเดียวกันเพราะเราได้บวกเพิ่มเข้ามานะคะเนื่องจากในโจทย์มันไม่มีเนาะ ค่ะทวนอีกครั้งนะคะ หน้ายกกำลังสองบวกสองหน้าหลังนะคะ เนื่องจาก แปด เอ็กซ์ นะคะ ก็มาจาก สองคูณสี่คูณ x แล้วก็บวกหลังยกกำลังสองก็คือสี่ยกกำลังสอง เนื่องจากว่า สี่ยกกำลังสองอ่ะในโจทย์ไม่มีนะคะ เราก็เลยต้องลบออกไปนะคะ ก็คือลบสี่ยกกำลังสองนะคะ แล้วก็บวกจากโจทย์เข้าไปก็คือบวกสิบสี่เข้าไป อ่า ซึ่งในตรงนี้นะคะกำลังสองสมบูรณ์เราก็ทำเหมือนของอาทิตย์ที่แล้วก่อนนะคะ ก็จะได้เป็นหน้านะคะ บวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองก็คือ x บวกสี่ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ เนื่องจากสี่ยกกำลังสองนะคะ จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน สี่คูณสี่เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สิบหกนั่นเอง ถูกไหม เออ นะคะ เราก็จะได้เท่ากับลบสิบหก แล้วก็บวกสิบสี่นั่นเองนะคะ อ่ะ พอเป็นแบบนี้เนาะ ค่ะ เราก็จะได้ x บวกสี่ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ อ่า ลบสิบหกบวกสิบสี่ได้เท่าไหร่เอ่ยนักเรียน อืม จะได้เท่ากับลบสองนั่นเอง นักเรียนดูตรงนี้นะ มันมีสองพจน์นะคะ และอยู่ในรูปของการลบนั่นเองนะคะ ก็คือเราจะทำพจน์หลังนะคะ ให้เป็นกำลังสองด้วยนะคะ เพื่อให้อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองเนาะ อ่ะ ซึ่งสองนะคะ คือจำนวนใดเอ่ยยกกำลังแล้วก็จะได้เท่ากับสอง มันก็คือรูทสองนั่นเองนะคะ นักเรียนยกกำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับสองเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนดูนะ ก็คือรูทสองคูณรูทสองมันจะได้เท่ากับรูทสี่ซึ่งรูทสี่ถอดออกมาเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสองนะคะ อืม ค่ะ จากสองนะคะ เราก็ใส่ให้อยู่ในรูปของรูทสองยกกำลังสองนะคะ เพื่อให้อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองนะคะ ก็คือหน้ายกกำลังสองลบหลังยกกำลังสองนั่นเองเนาะ อันหน้าของเราคืออะไรเอ่ยทีนี้ ก็คือ x บวกสี่ถูกไหมนะคะ มันก็จะ อ่า ลบกับหลังนะคะ รูทสอง อีกวงเล็บหนึ่งก็จะเป็นหน้านะคะ บวกด้วยหลังนั่นเองนะคะ ก็คือ x บวกสี่บวกรูทสองนั่นเองเนาะ ค่ะ ในการแยกตัวประกอบในข้อนี้นะคะ สิ่งสำคัญเลยอย่างแรกนะคะ ก็คือทำไมคะ การจัดนะคะ ให้อยู่ในวงเล็บนี้ก็คือการจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองนะคะ แล้วก็การจัดอีกอย่างหนึ่งก็คือจัดให้อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสอง ซึ่งอยู่ในบรรทัดนี้นั่นเองเนาะ ตรงนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะคะ สำหรับข้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราแยกตัวประกอบเรียบร้อยแล้ว ไปดูกันที่ข้อที่สองต่อเลยนะคะ x ยกกำลังสองลบ สิบ x บวกเจ็ดนั่นเอง เหมือนเดิมนะคะ สิ่งสำคัญก็คือพจน์กลางเนาะ ตอนแรกนะคะ เราก็จะจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ก่อนนะคะ ซึ่งพจน์กลางของเราคือลบ สิบ x นักเรียนต้องดูแล้วแหละว่าสองคูณกับอะไรนะคะ ให้ได้เท่ากับลบ สิบ x นั่นเองนะคะ ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ หน้ายกกำลังสองก็คือ x ยกกำลังสองลบนะคะ เครื่องหมายลบเนาะ สองหน้าหลังนะคะ นักเรียนเหมือนเดิมนะ สองคูณกับอะไรนะคะ ให้ได้เท่ากับสิบก็คือสองคูณห้า แล้วก็หน้าก็คือ x เหมือนเดิมนะคะ บวกหลังยกกำลังสอง ซึ่งหลังของเราคืออะไรคะ อ่า ก็คือห้านั่นเอง ยกกำลังสองนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ เราจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ตรงนี้เนาะ พอเป็นแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าห้ายกกำลังสองนะคะ ในโจทย์มีไหม ไม่มีเราก็ต้องลบเขาออกนะคะ แล้วจากโจทย์ก็คือบวกเจ็ดนะคะ ซึ่งในวงเล็บเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย คราวนี้เราก็ต้องบวกเจ็ดเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะคะ อ่ะ พอเป็นแบบนี้นะคะ ในวงเล็บ ก็จะจัดให้อยู่ในรูปของ หน้า ถูกไหม ก็คือ x ถูกไหม อ่า หน้าก็คือ x แล้วก็ลบนะคะ หลังทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง นักเรียนดูนะ ถ้าเป็นเครื่องหมายลบก็ใส่ลบ ตรงนี้นะคะ ห้ายกกำลังสองนะคะ มันก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า นักเรียนอย่าเอาลบห้ามายกกำลังสองนะ มันคือห้านะคะ มันคือห้ายกกำลังสองเท่ากับลบยี่สิบห้านั่นเอง แล้วก็บวกเจ็ดนั่นเองเนาะ คราวนี้ ตรงนี้นะคะ ลบยี่สิบห้าบวกเจ็ดจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่คะนักเรียน อ่า ก็คือลบสิบแปดนั่นเองนะคะ พออยู่ในรูปนี้จำได้ไหม อยู่ในรูปของการลบนะคะ เราก็จะทำตรงนี้ให้อยู่ในรูปของผลต่างยกกำลังสอง ด้านหน้าเป็นยกกำลังสองแล้ว ด้านหลังนะคะ เราก็จะมาทำให้ยกกำลังสองด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะ ตรงด้านหน้าเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ ลบ เหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีจำนวนใดยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับสิบแปด เราก็ใส่เป็นรูทสิบแปดได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้เป็นหน้ายกกำลังสองลบหลังยกกำลังสอง เพราะอยู่ในรูปของผลต่างแล้วนะ อันนี้จากสูตรยกกำลัง อ่า ผลต่างยกกำลังสองนะคะ เราก็จะได้ว่าหน้า ทำไมเอ่ย บวกหลังคูณกันหนึ่งวงเล็บแล้วก็เป็นหน้าลบหลังนะคะ ซึ่งหน้าของเราก็คือ x ลบห้าเนาะ แล้วก็ลบด้วยรูทสิบแปดนะคะ อ่ะ อีกวงเล็บหนึ่งก็จะเป็นหน้านะคะ ก็คือ x ลบห้าบวกด้วย รูทสิบแปดนั่นเองนะคะ อ่ะ คราวนี้นะคะ รูทสิบแปดมันสามารถทำไมเอ่ย ถอดรูทได้ใช่ไหม คราวนี้นะ เราจะลองมาถอดรูทสิบแปดกันดูนะคะ อ่ะ วิธีการก็คือเราไปดูเนาะว่า สิบแปด มันแยกมาจากอะไรได้บ้าง ก็คือจำนวนใดคะที่คูณกันแล้วได้เท่ากับสิบแปดนั่นเองเนาะ ก็คืออะไรคะ สาม คูณ สาม เท่ากับ เก้า แล้วก็คูณ สอง จะได้เท่ากับ สิบแปด นั่นเองนะคะ นักเรียนดูนะ จำนวนที่เหมือนกัน สอง ตัวนะคะ เราถอดออกมานอกรูทได้นะคะ ที่เหมือนกันมันก็มี สาม กับ สาม ถูกไหม เราถอดออกมาได้แค่หนึ่งตัว นั่นเองนะคะ ถอดออกมานอกรูทเนาะ แล้วก็ด้านในก็จะเหลือแค่สองนะคะ ก็จะกลายเป็น สาม รูทสองนั่นเอง ซึ่ง สาม รูทสอง ก็จะมีค่าเท่ากับรูทสิบแปดนั่นเองค่ะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนนิดนึงเนาะ ก็จะไปกลายเป็น x ลบห้า แล้วก็ลบ สาม รูทสองนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับรูทสิบแปดนั่นแหละเนาะ อีกวงเล็บหนึ่งก็เป็น x ลบห้าบวกสามรูทสองนั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียนตอนนี้นะคะ เราก็แยกตัวประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงคะบ้างคะไม่ยากเลยเนาะค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะสำหรับคาบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ